เฮ้ยลมเย็นสบายจังเว้ย
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจฉันเจอโทรศัพท์แล้วค่ะไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นคนขโมยไปค่ะ
เดี๋ยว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 
คืนโทรศัพท์ให้คุณผู้หญิงด้วยค่ะไม่งั้นฉันคงต้องจับคุณข้อหาลักขโมยนะคะ
ผมเนี่ยนะครับขโมย โทรศัพท์นั้นเป็นของผมนะครับ
โทรศัพท์แกได้ไง ถ้าโทรศัพท์แกจริงเนี่ยทำไมถึงมีรูปฉันเป็นวอลเปเปอร์ล่ะฮะแหกตาดูสิ
รูป รูปอะไรของคุณ เฮ้ย เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
นั่นไงคุณตำรวจคะจำไปเลยค่ะ
เอางี้ ถ้าคุณคิดว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นของคุณ คุณก็กดปลดล็อกหน้าจอให้ผมดูดิ กล้าพอไหมล่ะ
นี่ไงง่ายๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้มันขี้โกงนี่หว่าคุณเฮ้ย
คุณคะ ปลดล็อกหน้าจอให้ฉันดูหน่อยค่ะจะได้ยืนยันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของคุณจริงๆ
เออ ปลดล็อกหน้าจอให้ดูดิ ทีนี้จะได้รู้ว่าเป็นของใครกันแน่ เอาดิ กดดิ เอาเลย เห็นไหมล่ะครับคุณตำรวจผมบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นของผมจริงๆไม่เชื่อผม
นี่ไงคะ
ปลดล็อกได้ไง
ไงมีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะ ไอ้โจรกระจอก
คุณตำรวจครับแต่โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นของผม
คุณจะกลับไปดีๆหรือให้ฉันลากไปโรงพักคะ
เฮ้ย นั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โถ่ย หายไปได้ไงวะเมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่ เฮ้ย ตกใจหมด นี่คุณ แวบไปแวบมาเนี่ยนี่ก็ผีเนี่ย คุณต้องการอะไรจากผมกันแน่เนี่ย
อยากรู้ก็ทำตามที่ฉันสั่งสิ ไปหมู่บ้าน Far Fin Fun เดี๋ยวนี้
ผมไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้นแหละ และผมก็ไม่ไปด้วย คุณลงไปจากรถผมไปแล้วไป
จะไปหรือไม่ไป
นี่คุณขู่ผมเหรอ คุณ ถ้าผมไปกับคุณน่ะ แล้วคุณลวงผมไปฆ่าผมจะทำไง
โอ๊ยนี่โง่หรือโง่เนี่ย ฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะฉันจะเอาใครไปฆ่าได้ไง
เออว่ะ มันก็จริง ไปก็ไป ใจมากเลย นี่คุณ พาผมมาที่นี่ทำไมเนี่ย
อ่ะ เอาไปใส่ซะ นายจะได้มีงานดีๆมีเงินไม่ต้องไปขโมยของของคนอื่นอีก
อะไร ขโมยอะไรคุณ <laughs> ผมไม่ได้ทำนะ คุณคิดดูนะ ลำพังผมขับรถส่งลูกค้าน่ะ มันก็ดีอยู่แล้วปะ เอาคืนไปเถอะผมไม่ทำหรอก
ไม่ทำ ก็ไปติดคุกข้อหาขโมยของของคนแก่ไม่มีทางสู้ ฉันจะเอาเรื่องนายสักอืมห้าหกปีดีไหม จะได้ไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันกันไปเลย
อะไรวะ โทรศัพท์ก็ได้ไปแล้วจะเอาอะไรอีก แล้วตอนนี้จะเอาไง ว่ามา
ทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง อย่าให้เห็นแม้แต่ฝุ่น
ทั้งหลังเนี่ยนะ
อืม อย่ามัวแต่ตกใจ อ่ะเอาไปใส่แล้วก็เดินตามมาด้วยเร็ว
อะไรวะ อืม ลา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  โอ้ นี่มันเงินนี่ เฮ้ย นี่ก็มี เป็นคนรวยนี่มันดีจริงๆเว้ย จะเอาเงินไว้ไหนก็ได้ไม่ต้องกลัวหาย <laughs> โอ้ โห เจ็ดโจ เฮ้ย โอ้พระเจ้า พระเจ้ากล้วยทอดอืมได้เยอะเลยเนี่ยกล้วยทอดเนี่ย โอ้ มีว่ะ โอ้โห อืม นี่มันบ้านหรือขุมทรัพย์วะเนี่ย ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีรถยนต์ฉันน่ะสิฉันน่ะสิโอ้ย รวยแล้วกู
เสร็จยังอ่ะ หืม
รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วคุณ
นี่ ฉันมีคนจะแนะนำให้นายรู้จักด้วยนะ เจ้าของบ้านอะ
ของบ้าน เจ้าของบ้านเหรอ
นี่ไงเจ้าของบ้าน
เออ
คุณลุง หนูมาแล้วค่ะ นี่หนูเอาช็อกโกแลตที่คุณลุงชอบมาด้วยนะ แต่ว่ากินได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเบาหวานจะขึ้นหมอจะดุอีก
ได้จ้ะ ลุงขอสักชิ้นหนึ่งนะ ลุงไม่อยากได้ยาเบาหวานเพิ่มแล้ว
<laughs> ค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณลุงเอามือถือมาไหมคะ หนูจำได้ว่า คุณลุงเอามานะคะ เห็นแวบๆอะ
อ๋อลุงเอามาจ้ะ จำได้ว่าลุงวางไว้ตรงนี้นี่ เอ๊ะ หายไปไหนอะ
หนูว่าต้องเป็นไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้แน่เลยค่ะ คุณลุงรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูออกไปตามให้
อ๋อจ้าจ้า
เออผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ
จะไปไหน นี่ทำงานทั้งวันเนี่ย ไม่เอาค่าจ้างเลยเหรอหึ คุณลุงคะ หนูมีคนนึงจะมาแนะนำให้รู้จักด้วยนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชื่ออามนะครับ
อืม ทำงานบ้านให้ลุงจนเหนื่อย งั้นก็อยู่กินข้าวกินปลาด้วยกันก่อนสิพ่อหนุ่ม
อ๋อไม่ดีกว่าครับคุณลุงเพราะว่าผมกินมาแล้วอะครับผมจะต้องไปแล้ว
ถ้าไม่อยากกินข้าว งั้นก็ดื่มน้ำเย็นๆชื่นใจไปก่อนละกันนะ พอดีว่าบ้านลุงอะสกปรกมากเลย ไม่มีใครมาทำความสะอาดมานานแล้ว นายน่ะคงจะลำบากมากกว่าจะปัดกวาดเช็ดถูได้สะอาดเอี่ยมอ่องแบบนี้
ผมว่าไม่ดีกว่านะครับ จะได้ไม่รบกวนเวลาคุณลุงกับหลานสาว ผมว่าไปก่อนนะครับคุณลุง
งั้นก็ตามใจหนุ่มแล้วกันนะ ลุงไม่บังคับหรอก อ่ะ หยิบขนมอันนี้ไปสักชิ้นสิ พอดีว่าขนมอันเนี้ย เป็นยี่ห้อของโปรดของลุงเลยละ อร่อยมากเลยด้วย แต่หมอเขาไม่ให้ลุงกิน ลุงก็เลยเอามาแบ่งให้หนุ่มนะ
ขอบคุณนะครับ
เอมี่จ๊ะ ลุงหิวข้าวแล้วจ้ะ พาลุงเข้าบ้านหน่อยสิ
ค่ะคุณลุง รอนี่นะ เดี๋ยวเงินมาให้
ครับ
อะ เป็นไรหรือเปล่า
ยิ่งคุณลุงใจดีกับผม ผมไม่ควรรับความใจดีนี้ด้วยซ้ำ ผมรู้สึกละอายใจมากเลยคุณ
นี่ นายจะพูดอะไรกันแน่
ตอนผมทำความสะอาดบ้านน่ะ ผมเห็นเงินพวกนี้มันวางไว้อยู่ ทีแรกผม กะว่าจะเก็บไว้ใช้เอง แต่ผมคิดดูแล้วอะ ผมเอาคืนคุณดีกว่า
ทำไมนายถึงเปลี่ยนใจอ่ะ
ผมนี่มันโคตรน่าสมเพชเลยนะคุณ นี่ก็ท่วมหัว รถก็เช่าเข้ามา ทำงานได้เงินมาเท่าไหร่ ก็พอจ่ายค่ารถ ไม่เหลือเงินเก็บเลย ผมทำไม่ดีกับคุณลุงคุณไว้ แต่คุณลุงของคุณ ก็ใจดีกับผมมากๆเลย ผมยิ่งละอายใจมากๆเลยคุณ
ที่จริงแล้วเนี่ย เป็นแผนของฉันกับคุณลุงเองแหละที่เอาเงินไปวางทั่วบ้าน แต่ก็ดีแล้วล่ะที่นายเอามาคืนอ่ะ เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้ว่าจริงๆแล้วนายก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร นายไม่ได้อยากขโมยทุกอย่าง แต่ทุกอย่างมันถาโถม จนนายไม่มีทางเลือกต่างหาก
ผมขอโทษนะ ที่ผมเอาโทรศัพท์คุณลุงไป รวมไปถึงเงินพวกนี้ด้วย ผมสัญญานะคุณ ว่าผมจะไม่กลับไปทำชั่วแบบนี้อีก
คิดได้ก็ดีแล้ว คุณลุงบอกว่า อยากได้คนขับรถแล้วก็คนทำความสะอาดบ้านอ่ะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยมีเวลาว่าง นายสนใจอยากทำงานนี้ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่านายสนใจเนี่ยฉันมีเงินเดือนกับสวัสดิการให้ด้วยนะ
อยากทำสิคุณ ถ้าผมได้โอกาสอะผมจะทำให้เต็มที่นะ
ดีแล้ว อย่าให้โอกาสที่ฉันกับคุณลุงให้นายเนี่ยมันไร้ประโยชน์ เข้าใจไหม ยินดีต้อนรับทำงานนะแล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคุณ
โอ้